สบายดีวันนี้พบกับข้าพเจ้าแก้วละมอนวงดาราเนาะกายินดีต้อนรับเข้าสู่ Bright IT แสงสว่างแห่ง IT มื้อนนี้ข้าพเจ้ามีคลิปดีๆที่จะมาฝากเนาะเป็นคลิปสั้นๆแต่ว่าอาจจะมีวามหมายเนาะซึ่งว,วันนี้เราจะมากวดเบ่งวา Windows เนาะ Windows ที่เราใช้งานอยู่ในคอมพิวเตอร์เนี่ยเนาะเป็น Windows แท้หรือว่า Windows ของปลอมหรือว่า Windows จังไดเนาะฮะ มีวิธีกวดแนวใดมาเริ่มกันเลยเนาะเริ่มต้นเราให้เราไปสร้าง h i s p c มาหา Desktop ก่อนเนะเาะไปสร้างแนวใดเนาะก็คือเข้าไปหาทีมแล้วก็ไปหาเดสก์ท็อปไอคอนจะเช็คออกมา้างแน่เนะาะบางคนอาจจะเข้าไปอนะ t h i s p c เลยแล้วก็เข้าไปสร้างอยู่ในนี้นี่มันจะอัตสามารถกวดได้เนาะ มันเห็นอย่างบไดไล่บันไดเพราะเขาเอาออกมาโบทื่อวิธีนะข้าพระเจ้ามักเอาออกมาก็คือกด start หนึ่งกด start ปุ่ม window อะไรเนาะแล้วพิมพ์คำว่า theme เนาะ theme t h e m e เนาะ t h e m e แล้ว enter นี่เนาะแรงจ้งนั้น ให้แทบไปหาคำว,ว่า desktop icon นะแทบไปเรือยๆ s <List> d <background>, e s n k t d o w s p i c o n s e t t เวลาแทบไปเราต้องฟังให้สุดมันบอกว่า desktop icon ขึ้นก่อนเนาะมันจะว่าคำว,ว่า related settings r i settings. นะ setting. desktop icon นะ s e t t i n g t e ะ enter desktop icon หลังจากเอา Enter เนาะมันจะมีหลายๆอย,ย่างให้เขาเช็คเอาไปไว้หน้า Desktop นี่เนาะอยู่ User Computer Computer ดี Not Check เนาะะแสดงว่าเขาบอได้ม This ี This PC อยู่ในหน้า Desktop เนานะ <Space checked. S 1> ให้กด Space Bar Check พอเขาต้องการตัวเดียวเนาะพอมันสำคัญเนาะเอาเอาแต่ คอมพิวเตอร์รีไซเคิลบินเมียงก็อยู่นี่แหละเนี่จะมีอยู่นี่เนาะแต่ว่ารีไซเคิลบิ้นเนี่คแล้วนะหลังจากเขาเช็คคอมพิวเตอร์แล้วให้แท็บหาโอเคโอเคบัต t o นโอเคบัต ton e n t เลยเท่านี้เราจะได้ดิสพีซีมาหน้าเดสก์ท็อป นนี่เาะกดตัวทีไปบ้างที่มนี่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  this pc มาแล้วเนาะขั้นตอนต่อไปเนาะก็คือกดคลิกขวาที่ this pc เลื่อนไมเคิเซอร์เลยว่าลูกซ้อนแล้วกดตัวทีไปหากันได้เนาะ this pc แต่เอาบริเปิดเข้าไปเนาะจะมากดคลิกขวาร์ context menu นี่เนาะคลิกขวาใส่ this pc เนี่แหละแล้วก็ให้ลูกซ้อน ขึ้นบ้านหนึ่งหรือว่าลงกนะ็ได้เนาะขนลงนี่มันจะหลายบ้านโปรเนานะข้าพเจ้าจะเลื่อนขึ้นเพราะมันอยู่ตัวสุดท้าย,ยนะเลยเนาะเลื่อนขึ้น Proper <ties> Property เนาะ Property แล้วให้ Enter Windows logo. Windows. นี่เนาะหลังจากเขา Enter จุดนี้เนาะให้แท็บไปหา Microsoft license change read software the Product Key, product key. น,นะเนาะ c h เช่น Product Key ก็คือ เปลี่ยนรหัสสินค้าน่ยก็คือรหัสวินโดเป็นอย่างตง้องว่าให้เปลี่ยนก็คือว่าวินโดเฮาตอนนี้เป็นของแท้เนาะมันจะมีคําว่าเช่น product key, product key. นี่เนาะคันมีคาว่าเช่น product key แสดงว่าคอมของเจ้าเป็นวินโดของแท้ใช้วินโดของแท้อยู่แล้วเนาะคันถ้าว่าบ่ามีคําว่าเช่น product key อาจจะวอาไปอย่างอื่นหรือว่าให้เฮาใช้ใช้ีย์หรือว่าให้อันอื่น แสดงว่าวินโดว์นี่ยโบเมนวินโดว์ของแท้เนาะตอนนี้เขาใช้วินโดว์ของแท้อยู่เนาะมันจะมีคำว่าเช่น product key เนาะลองกวาดเบิร์เนาะคอมของแต่ละคนที่จะไปลงวินโดว์มาเออเธอว่าของแท้หรือบออย่างประมาณนี้เขาสามารถมาเบิร์ในจุดนี้ได้เนาะที่จริงมันก็มีหลายหลายวิธีกวาดเนาะแต่ว่ามันจะบ่งูืแน่นอนเพราะว่าวินโดว์ของแท้หรือว่าของปลอมหรือว่า อันนี้มันคล้ายคือกันฮอรจะไปอ่านอะไรก็อันมันจะมีบอลให้อ่านแนี่ยนะวะ่าเออวิดโด้อันนั้นแนวนี้เซ็กซันเซ็กซี่อันนั้นมีบอลให้อ่านะนะอยู่อยู่ในคอมนี่นะแต่ฮอรก็บบอสซามาฮู้ได้แล้วเนาะที่ฮู้ได้ที่สุดก็คือจุดนี้แหลขะข้าพเจ้าว่าฮู้ได้ที่สุดแล้วก็สคนพิการตาเอาก็สามารถเข้าถึงได้เนาะก็คือค PC, อลีบควอดิสพีซี่เรือนุซซอหาพาร์พาร์ที้เอนเตอร์แชปหา แทบไปซอกหาแนละ้วมันไปหานะคันของไพโบมีแทบไปเรื่อยๆก็จะบ,บ่เห็นเนาะคันแทบไปจนเจอิเนเเช่น Product Key แสดงของว n ด o w s ของเ็นของแคมปสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆขอบใจสำหรับการติดตามกดไลค์กดแชร์ของ,งเงื่อนทุกคนขอบใจออ